แล้วตอนเย็นนี้ก็ได้ไป งานสวด คุณยายที่มีอายุ 80 กว่าปีนะ 80 กว่าปี 83 ปี ถามลูกหลานท่านบอกว่าคุณยายเป็นคนใจดีมีบุญ คือในใจท่านไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไร ท่านชื่อทองใบนะ คำว่าทองเนี่ยก็คือไม่กลัว ร้อนกลัวหนาวกลัวเย็นนะคำว่าทองเขาเรียกทองแท้ ทองแท้ไม่กลัวไฟ คือคนที่มี ใจบุญใจเย็นเนี่ย หรือผู้ที่มีใจใหญ่นะ ก็ไม่กลัวแม้แต่มัจจุราชที่จะ มาพรากจากชีวิตเราไปเนี่ยก็ไม่กลัวเพราะว่า เป็นผู้ที่ ได้ทำบุญสั่งสมบุญมาตลอด นะเมื่อถึงขีดถึงคราวอายุไข อายุมากนะสังขารร่างกาย 70-80 ก็ พิจารณา เห็นว่าตัวเองเนี่ย ได้ใช้สังขารร่างกายมา พอสมควรนะ ก็คือจนถึงอายุ 83 นี่ก็ถือว่า เป็นผู้ที่มีอายุยืน แม้ละโลกหลับตาละโลกไปแล้วเนี่ยก็ได้นึกถึงบุญที่ตัวเองได้กระทำ เห็นท่านเป็นผู้ที่ มีความ พร้อมนะมีพร้อมในการเดินทางในวัฏสงสารคือเป็นคนใจเย็นนะเป็นคนใจเย็นก็ นึกถึง พวกเราที่ได้สั่งบุญสั่งสมบุญมา ถ้า เราได้ทำบุญมาตลอดนะทำบุญมาตลอดเหมือนกับทุกวันพระที่ทำผ่านมา หรือทุกโอกาสที่มีโอกาส พอมีโอกาสคำว่ามีโอกาสก็คือมีความพร้อม ปัจจัยพร้อม ความสะดวกสบายคือ ไม่กังวลสิ่งใดๆนี่ก็ ทำบุญแล้วมีความเบิกบานปลื้มในบุญ อย่างนี้ก็เรียกว่ามีความพร้อมนะพอมีความพร้อมเนี่ยทำบุญไปก็ ใจนึกถึงบุญ ใจก็เป็นบุญนะเหมือนกับที่พี่ที่ทำมาวันนี้ท่านบอกว่าท่าน สั่งสมสะสมได้เท่าไหร่ท่านก็ทำมาเท่านั้นนะทำมาเพื่อที่ เป็นการสั่งสมบุญ คือบุญถ้าได้ทำบ่อยๆมันก็จะนึกถึงง่าย